สวัสดียามเย็นครับ วันแรกของสัปดาห์นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยครับสำหรับการทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับ ก็ สำหรับประเด็นวันนี้นะครับที่ตั้งเป็น topic นะครับ ก็คือมีหลายๆคนเนี่ยถามไถ่กันเข้ามานะครับ ในประเด็นเดียวกันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลย รวบรัดตัดตอนครับ <laughs> ในทางที่ดีครับหมายถึงรวบรัดตัดตอนเอามาตอบเป็น คลิปวิดีโอเลยไลฟ์สดตอบนะครับเพื่อจะอธิบายความได้ ตรงและครบทุกประเด็นละกันนะครับที่ถามมานะเพราะถ้าพิมพ์ตอบบางทีเนี่ย บางทีผมไม่มีเวลาไปนั่งพิมพ์ยาวๆหรอกครับบางทีผมพิมพ์สั้นๆเมื่อพิมพ์สั้นๆบางทีเนี่ย คนอ่านอาจจะเข้าใจไปอีกแบบก็มีหลายครั้งที่คนอ่านไม่เข้าใจตีความไปอีกแบบก็มีเหมือนกันเพราะบางทีหนึ่งข้อความที่สั้นๆไม่มีบริบทแวดล้อมอะไรมากเนี่ยบางคนจะไปเข้าใจผิด เพราะบางคนจะไปเข้าใจผิดในอีกแบบก็เป็นได้เหมือนกันนะอย่างเช่นกรณีนี้มีคนถามมาว่าที่ดินไม่มีหลักฐานหรือไม่มีใบอะไรเลยก็คือเป็นที่ที่มีการครอบครองทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินในเขตในท้องที่ที่มีการประกาศ เป็นเขตปฏิรูปที่ดินคลุมเอาไว้นะครับ สามารถหลายคนบอกว่ามีคนบอกว่า อาจจะออกโฉนดได้หรืออาจไม่ต้องขึ้นไม่ต้องไปขึ้นเป็นสปก.หรอกรอออกโฉนดโดยการเดินสำรวจ ซึ่ง ก็มีคนทักมาถามบางคนจะซื้อด้วยบอกว่ามันอาจจะออก โฉนดที่ดินโดยการเดินสำรวจ ได้ต่อไปในอนาคต <laughs> ซึ่งในอนาคตก็ผมก็ถามว่านานแค่ไหนคำว่าอนาคตของคุณเนี่ย <laughs> เพราะว่า 2-3 ปีเนี่ยตัวเนี้ย ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตอบยากครับแต่เอาเป็นว่าปัจจุบันนี้แล้วกันนะครับ วันนี้27 กุมภาพันธ์ครับ2566แล้วกันนะครับเวลา น่าจะ5 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงครึ่งนะครับ นี่ต้องบอกเวลานะเผื่อวันเวลาเปลี่ยนมีการกฎหมายมีการปรับแก้อะไรอย่างนั้นแต่ณปัจจุบันนี้ ยืนยันนั่งยันนอนยันครับว่าออกไม่ได้ครับ <laughs> ออกไม่ได้แน่นอนครับที่ดินที่ไม่มีใบในเขตที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดท้องที่เป็นเขตปฏิรูปคุมไว้หรือบางคนใช้คำว่าทับไว้เนี่ย ที่ดินไม่มีหลักฐานก็คือที่ดินไม่มีหรือที่ดินไม่มีใบหรืออาจจะแค่เสียภาษีดอกหญ้าหรือ ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินนั้นเฉยๆแต่ยังไม่ได้ออก 4-01 หนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนั้น นะครับ ถ้าตอบสั้นๆนะก็ต้องตอบว่า ไม่สามารถออกโฉนดได้นะครับเพราะอะไรเรามาดูกันนะฮะ ประเด็นที่จะต้อง รู้ถามว่าในเขตในท้องที่ที่มีเขตพระราชกฤษฎีกากำหนดเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน ถามว่าเดินสำรวจได้หรือไม่ ตอบว่าเดินได้ครับ นะครับ ฟังไม่ผิดครับ ห <laughs> ลายคนบอกว่ามันย้อนแย้งกับคำตอบผมตอนต้น ไม่ครับเดินได้ครับเขตสปก.หรือเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยเดินสำรวจได้ครับไม่มีกฎหมายห้ามครับ กฎหมายห้ามเฉพาะเป็นพื้นที่ต้องห้ามออกโฉนดที่ดินตามกฎกระทรวง 43 นะครับพื้นที่ต้องห้ามออกโฉนด แต่ นะครับ การที่ช่างของกรมที่ดินเขาจะไปเดินหรือไม่ไปเดินเนี่ย เขาจะดูบริบทแวดล้อมอื่นๆด้วยครับ นะครับ มันก็เลยมีแนวหนึ่งเดินได้นะครับเดินสำรวจแต่เดินไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถทำอะไรได้ครับนำไปออกโฉนดก็ไม่ได้เพราะจะติดล็อกนะครับ เพราะจะติดล็อกเรื่องข้อต้องห้ามกฎหมายนะครับ ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 43 นั่นแหละนะครับมันจะติดล็อกในกรณีเป็นที่ดินของรัฐเป็นพื้นที่ต้องห้ามออกโฉนดนะครับ คำว่า ติดล็อกเมื่อกี้ผมว่าการเดินสำรวจเนี่ยมันสามารถเดินสำรวจในพื้นที่ไหน พื้นที่สปก.ได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่พื้นที่ต้องห้ามในการเดินสำรวจแต่เดินเข้าไปแล้วเนี่ยนำไปทำอะไรได้เนี่ยอีกอย่าง <laughs> เดี๋ยวคนจะไปเข้าใจผิดว่าเมื่อกี้ผมพูดขัดกันไม่ได้ขัดนะครับบางทีบางคำตอบมันอาจจะขัดกันแต่เนื้อหาสาระปลายทางผมจะมาอธิบายผมกำลังอธิบายอยู่นะครับว่า มันไม่สามารถ ออกได้ครับ ในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยนะครับ ที่ดินที่จะออกถามว่าในเขตปฏิรูปที่ดินออกโฉนดได้หรือไม่ ออกโฉนดได้ถ้าสิทธิ์คุณดีกว่า ปฏิรูปที่ดิน นะครับสิทธิ์ดีกว่ายังไงครับพูดง่ายๆคุณมาก่อนครับ มาก่อน มันจะมีคำว่ามาก่อนได้หน้ามาช้า <laughs> ได้ใจใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับ <laughs> ตัวนี้มาก่อนได้โฉนดครับถ้าสิทธิ์ดีกว่าปฏิรูปที่ดินมาก่อนได้โฉนด นะครับ คำว่าสิทธิ์ดีกว่าคืออะไรครับ นะครับ หนึ่งนะครับดูง่ายๆคุณมีหนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครองหรือสค.1ไหมนะครับ มีไหมเอ่ย นะครับ ถ้ามี นะครับคุณมาก่อนแน่นอนนะครับ เพราะสค.1มา97บวกไป180วันก็คือจะตกที่98ประมาณ เดือนพฤษภาเนี่ยลองนับไป บวกลบไม่เกินนี้180วัน นับจาก1ธันวาคม 2497ทางการเขาให้คนที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินโดยยังไม่มีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ นะครับยังมีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ ให้มายื่นคำร้องคำขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อออกสค1หรือหนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครอง และเขาก็วงเล็บไว้การแจ้งไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ขึ้นใหม่หมายความว่าไงครับคำว่าการแจ้งไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ขึ้นใหม่ การแจ้งสค1ตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ขึ้นใหม่หมายความว่าก่อนหน้านี้คุณมีสิทธิ์อย่างไรนะครับ คุณครอบครองในที่ดินของคนอื่นคุณเป็นผู้เช่า หรือผู้ครอบครองแทนหรือครอบครองในที่ดินของรัฐคุณมาแจ้งสค1นะก็ไม่ได้ก่อให้เกิดสิทธิ์ ใดๆได้ครับ ก็สิทธิ์เดิมก็มีอยู่อย่างนั้นนะถ้าอยู่ในที่ดินของรัฐก็เป็นที่ดินของรัฐอยู่ถ้าเป็นผู้เช่าผู้ครอบครองแทนก็ เหมือนเดิมประมาณนั้นนะครับ ไม่สามารถแจ้งสคแล้วไม่สามารถนำไปอ้างสิทธิ์ โน่นนี่นั่นได้นะครับ <laughs> นี่แหละครับประเด็นมันอยู่ว่า สิทธิ์คุณดีกว่าไหมดูตรงนี้ ถ้ามีสค1เนี่ย ดีกว่าพื้นที่ที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปที่ดินแน่นอนครับเพราะเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ย การปฏิรูปเนี่ยเกิดจากการเดินขบวนเรียกร้องเรื่องที่ดินที่ดอนครับเรื่องสิทธิ์ทำกินอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปเดินขบวนไปเรียกร้องกันรัฐเขาแก้ปัญหาโดยการเนี่ยครับออกกฎหมายสปก.ครับกฎหมายปฏิรูปมาปี18นะครับดังนั้นมีการแก้ไขเพิ่มเติมมา ปี32นะครับนี่หลักใหญ่ใจความมันประมาณนี้นะและอีกอย่างครับถ้าไม่มีสค1ดูอะไรถ้าจะดูว่าสิทธิ์ดีกว่าปฏิรูปไหมนะครับ1สค1จำไว้ให้แม่นครับ2ครับ คุณเป็นผู้ ซึ่ง นะครับคุณเป็นผู้ซึ่งปฏิบัติตามมาตรา27ตรี หรือเปล่านะครับ27ตรีเนี่ย มันเป็นหลายวรรคหลายตอนเป็นมาตราค่อนข้างยาวครับในเวลาถ้าใครไปอ่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ถ้าจำสั้นๆก็คือปฏิบัติตาม27ตรีแห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับก็คือมือ จำตัวบทมากลำบากจดจำครับตัวบทคำสองคำจำได้แน่นอนครับ27ตรีถึงแม้มันมีหลายวรรคหลายตอนมาตรายาวเหยียดจำแค่ว่าครับมาแจ้งหรือมานำครับ <laughs> จำแค่นี้ครับจำเยอะปวดหัวครับเก็บไปจำเรื่องอื่นครับ มาแจ้งหรือมานำเนี่ยครับผู้ซึ่งปฏิบัติตาม27ตรีคนที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินที่ดอนโดย ไม่มีใบพูดภาษาบ้านไม่มีใบหรือทางการหน่อยเขาเรียกว่าไม่มีหลักฐานเนี่ย สำหรับที่ดินเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ครอบครองโดยพลการหลังวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับนะครับ พวกนี้ ทางการเขาให้โอกาสครั้งแรกสค1ไม่ได้แจ้งแล้วอาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม พลาดไปแล้ว ขอโอกาสนะครับ <laughs> ขอโอกาสแก้ตัวหน่อยครับทางการเขาก็ให้แก้ตัวครับเขาก็มีแก้ตัวครับไม่ได้แจ้งสค1ไม่เป็นไรแต่ คุณได้ไปแจ้งสเป็นผู้ซึ่งปฏิบัติตาม27ตรีก็คือมาแจ้งหรือมานำ หรือไม่ครับ การปฏิบัติตามมาตรา27ตรีครับพูดง่ายๆก็จะได้สค2สค3ครับหนังสือแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินนะครับสค2สค3เนี่ยถ้ามาก่อนการครับถ้าเป็นผู้มาก่อนการหรือมาก่อนเขตปฏิรูปเนี่ย ก็ออกโฉนดได้ครับ ออกโฉนดได้เฉพาะรายด้วยนะครับตาม59ทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะ สำหรับสค2สค3ที่มาก่อนเขตปฏิรูป แต่หลายๆพื้นที่มันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับ มีเป็นผู้ซึ่งปฏิบัติตาม27ตรีเหมือนกันครับแต่27ตรีซึ่งได้ปฏิบัติตาม27ตรีแล้วได้สค2สค3มาแล้วแต่สค2สค3แปลงนั้น นะครับ อาจจะด้วยบุญนำกรรมแต่งในชาติปางก่อน ไม่รู้ไม่ทราบครับ ปรากฏว่ามีอยู่ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำไปออกโฉนดที่ดินเป็นการเฉพาะรายกับเพื่อนเขา แต่มาดูแล้ว ไปตรวจไปเช็ค ปรากฏว่าเขตปฏิรูปที่ดินมาก่อนสค2สค3ครับก็คือหนังสือแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินนะ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติตาม27ตรีแต่ปฏิบัติตามหลัง <laughs> นะครับปฏิบัติตามหลังนะครับไม่ตัวนี้ออกไม่ได้ครับ ตัวนี้เพราะว่าสิทธิ์เป็นรองนะครับทีนี้ ย้อนกลับมานะครับตอนต้นผมว่าเขตปฏิรูปที่ดินสามารถเข้าเดินสำรวจได้ไม่ห้ามครับแต่ในทางปฏิบัติเขาไม่เดินหรอกครับเขาจะเดินเฉพาะในเขตพื้นที่ของเขาครับก็คือเขตดำเนินการของกรมที่ดิน เพราะเดินไปแล้วเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงว่าเดินไปเสียแรงฟรีครับภาษาช่างเขาจะเข้าใจว่าเดินไปต้องได้งานครับเขาจะมีเป้าหมายรายเดือนรายปีอยู่ว่าโครงการนี้ปีนี้ต้องทำกี่แปลงกี่แปลง และ ช่วงนี้ด้วยครับช่วงเลือกตั้งเนี่ยมีพื้นที่โควต้าครับ <laughs> ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีพื้นที่โควต้าอยู่ ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสิ่งนี้ด้วยในความเป็นจริงถ้าไม่ได้โลกสวยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่เหลือเพราะฉะนั้น เขตปฏิรูปเนี่ยอย่าหวังครับเพราะว่าเดินไปแล้วเนี่ย เขาไม่ห้ามเข้าไปเดินสำรวจในเขตปฏิรูปที่ดินก็จริงนะครับแต่เดินไปแล้วที่ดินที่จะออกโฉนดได้ในเขตปฏิรูปต้องมีสค1สค2สค3จบไหมครับ <laughs> ว่าทำไมครับเขาไม่อยากเดินครับทั้งที่มันเดินได้ครับพอเดินมาแล้วเหนื่อยฟรีครับ และตามประมวลกฎหมายที่ดินล่ะ ที่ดินในเขตรูปมันออกได้ไหม อย่างที่ผมบอกหลายครั้งหลายคราวครับการจะออกโฉนดที่ดินได้มันต้องดูกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องณวันที่เราไปยื่นคำร้องคำขอ จะเอากฎหมายเก่ามาใช้ไม่ได้ครับผมเห็นหลายคนไปเรียกร้องเรื่องที่ดินทำกินแล้วโอ้หยิบกฎหมายตั้งแต่สมัยโบราณมาบอกว่าได้สิทธิ์มาตามกฎหมายโบราณโน่นนี่นั่น จริงอยู่ได้สิทธิ์มาแต่การจะนำมาออกโฉนดปัจจุบันเนี้ย มันต้องดูกฎระเบียบ ในปัจจุบันครับ กฎระเบียบ ประมวลกฎหมาย ระเบียบหนังสือสั่งการเกี่ยวกับปัจจุบันนะหลักๆครับ การจะออกโฉนดได้ต้องเป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่43ครับ ข้อ14ครับซึ่งมีผลใช้บังคับ1 เมษายนปี37นะครับ การ มีกฎกระทรวงตัวนี้ออกมาเนี่ยผลคืออะไรครับ ผลคือปิดล็อกเลยครับ ออกได้แต่เก่าก่อนเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างโอเพน ภาษา บ้านๆหน่อยเรียกว่าค่อนข้างเปิดนะฮะ เงื่อนไขเงื่อนแง่ทางกฎหมายไม่ค่อยชัดอะไรทำนองเนี้ยพื้นที่ต้องห้ามมันก็ออกได้หมายถึงว่าพื้นที่ต้องห้ามปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนมันก็ออกได้ใช่ไหมครับออกได้แบบโดยชอบด้วยกฎหมายครับ อย่างง่ายๆที่เกาะครับ แถบพื้นที่ที่มีเกาะก็จะมีปัญหาพื้นที่นี้เยอะภูเก็ตชลบุรีมีอะไรอีกอะ ที่เป็นเกาะครับ พื้นที่ไหนที่มีเกาะในหลายๆจังหวัดเนี่ยที่ผมเคยเจอเรื่องเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเนี้ยครับ คือมีสค2สค3ครับเพื่อนเขาแวดวงข้างเคียงเนี่ยรอบๆกันเนี่ยเขาออกโฉนดมาแล้วครับแต่เขาออกก่อน1 เมษายนปี37นะครับ <laughs> เราไม่รู้ไปทำอะไรอยู่อาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่รู้อาจจะซื้อต่อมือกันมาแล้วไม่ได้สนใจที่จะนำไปออกในอนาคตมันพอ กฎกระทรวงฉบับที่13ปีข้อ14มาปิดล็อกเนี่ยปิดตายเลยครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ข่าวว่าอย่างนั้นครับหลายๆคนมีสค2สค3นะครับ ในพื้นที่เกาะแถบชลบุรีแถบภูเก็ตเนี่ย แบบไม่ได้บินครับไม่ใช่บินเป็นตรงตามแปลงตำแหน่งที่ดินนี่แหละครับ นะครับข้างๆเขาก็มีโฉนดกัน ซึ่งหลายคนก็ว่าทำไมออกโฉนดในเกาะแต่ก่อนออกได้ครับนะครับออกได้ครับแต่ก่อนเนี่ย ไม่ใช่พื้นที่หวงห้ามครับ ก่อนเขาจะมีกฎกระทรวงตัวนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าที่ไม่มีใบในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ย ถามว่าจะออกโฉนดโดยการเดินสำรวจไหมถ้าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ครับ สรุปผมสรุป2ประเด็น1ครับ ที่ไม่มีใบไม่มีหลักฐานในเขตปฏิรูปที่ดินเดินสำรวจได้หรือไม่เดินสำรวจได้แต่ นะครับเจ้าหน้าที่ไม่เดินเพราะเดินไปแล้วเนี่ยมันก็เหนื่อยฟรีครับไม่ได้งานเพราะที่ดินในเขตปฏิรูปถ้าจะออกได้ต้องมีสค1สค2สค3ตามเหตุผลที่ผมอธิบายไปแล้ว แล้วก็บอกบางคนบอกว่ายังไม่ออกสปก.ดีกว่ารอออกใบโครงการเดินสำรวจอาจจะออกโฉนดได้ก็ทางเดียวที่จะออกได้ ต้องแก้ครับต้องแก้กฎกระทรวง <laughs> นะครับต้องมีการปรับแก้ถ้าไม่ปรับแก้ก็ยังออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ คำแนะนำส่วนตัว <laughs> ก็ บอกได้คำเดียวว่าอาจจะเป็นเรื่องยากครับถ้าอยู่ในเขตปฏิรูปและอยู่ในเขตดำเนินการของปฏิรูปเนี่ยเว้นแต่อาจจะอยู่นอกเขตดำเนินการครับเขามีการจัดทำวันแมปปรับปรุงตำแหน่งที่ดินแผนที่มาตราส่วน1:4,000ครับอย่าง ที่อะไรที่เป็นข่าวทับลานเนี่ย นะครับ เขาก็มีการปรับลดขนาด <laughs> นะครับเห็นไหมครับ อนุเล็กเนี่ยคณะอนุเล็กเห็นชอบแล้วครับปรับลดขนาดโดยมีบิ๊กป้อมเนี่ยหมายถึงว่าลดพื้นที่ป่าลงไปที่ทับลานนั่นแหละซึ่งมันกินพื้นที่โคราชและปราจีนใช่ไหมครับ ประมาณนี้คร่าวๆว่ากินครอบคลุมพื้นที่ใหญ่ครับที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะลดพื้นที่กว่า 200,000 ไร่ว่าอย่างนั้นแล้วเขาจะส่งต่อไปเนี่ยส่งสปก.เข้าไปดำเนินการจัดที่ดินต่อนะครับ เท่าที่ทราบตอนนี้รอคณะอนุใหญ่นะครับก็คือคณะที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานนะครับอนุเล็กก็มีบิ๊กป้อมเป็นประธานนะครับรองนายกนะครับอนุมัติไปแล้วเห็นชอบตามที่เขาเสนอมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินแต่อยู่นอกเขตดำเนินการเพราะแต่ก่อนเนี่ยสปก.จะประกาศคุมไว้คุมไว้ทับไว้ครับ เหมือนตีตาจองสาวๆครับจองไว้ก่อนครับ อย่าจีบอย่าจีบ <laughs> นะครับจองไว้ก่อนกลัวเพื่อนมาจีบก็จองไว้ก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่านะครับก็จองไว้จองไว้นั่นแหละครับ <laughs> ก็จองไว้บาง เหมือนสปก.ครับแต่ก่อนก็ประกาศคุมทั้งอำเภออะไรไว้แต่ ถามไปถามมาสปก.ก็บอกว่าเป็นพื้นที่นอกเขตดำเนินการแต่อยู่ในเขตปฏิรูปพื้นที่แบบนี้ก็อนาคตอาจจะออกโฉนดได้แต่มันอาจจะต้องมีการปรับแก้หนึ่งแหละครับ การออกภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าการออกโดย หลายๆจังหวัดเขาก็มีโครงการวันแมปอยู่ไม่แน่ใจว่าเขาจะกันออกได้มากหรือน้อยขนาดไหนนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยเบื้องต้นครับอนุเล็กเนี่ยเห็นชอบการออกไปแล้วนะครับ อยู่ 200,000 กว่าไร่ครับ <laughs> ป่าหมายความว่าป่าจะหายไปนะครับ 200,000 กว่าไร่ว่าอย่างนั้นครับแล้วไปดำเนินการจัดสปก.ต่อ โอเคครับหวังว่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อาจจะอธิบายยาวไปนิดนึงครับ เพราะอาจจะพูดนอกเรื่องบ้างครับแต่ไม่เป็นไรแต่คิดว่าสาระยังอยู่และไม่ขาดตก